รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย การโดยเครื่องสำอาง ตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศสวยๆสบายๆายายเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบนี้นะคะกู๊ดพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่เมืองเชียงคานค่ะซึ่งก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะแต่ว่ามีเสน่ห์แล้วก็น่ารักมากเลยค่ะแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยค่ะซึ่งที่นี่นั้นนะคะถ้าสังเกตดูเนี่ยก็จะติดกับลาวค่ะเพื่อนบ้านของเราเองค่ะแล้วก็ถูกขั้นกลางนะคะด้วยแม่น้ําโขงค่ะ ทำให้ที่นี่นะคะมีขนรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตาจากประเทศไทยไปสักนิดนึงค่ะเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่นั้นนะคะก็อพยพมาจากหลวงพระบางเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วค่ะทําให้คานั้นมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายนะคะคําพูดคําจาภาษาแล้วก็ขนรรมเนียประเพณีนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทําการท่องเที่ยวเชิงสร้างสารรค์กันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวกูดก็จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความน่ารักของที่นี่กันค่ะเริ่มต้นกันด้วยการตักบ,บาดข้าวเหนียวค่ะสำหรับเมืองน่ารักและอบอุ่นอย่างเชียงคานนั้นนะคะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะในเรื่องของวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะคะ อย่างเช่นการตักบาดรข้าวเหนียวนั่นเองค่ะซึ่งช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็มักจะเห็นภาพที่ชินตาแบบนี้แหละค่ะ Audio, อีกหนึ่งความเชื่อของที่นี่นะคะนอกจากการตักบาตรข้าวเหนียวแล้วก็คือผาสาดลอยเคราะห์นั่นเองค่ะซึ่งคนเชียงคานนั้นนะคะเขาก็เชื่อกันมานานหลายร้อยปีแล้วค่ะเพราถ้าใครนะคะมีความทุกข์ความโศกความเศร้าเสียใจเขาก็จะทําพิธีผาสาดลอยเคราะห์ขึ้นมาค่ะซึ่งก็เหมือนกับเอาเคราะห์นั้นไปลอยตามแม่น้ําโขงนั่นเองค่ะแต่ว่าวิธีการทําผาสาดลอยเคราะห์จะมีอะไรบ้างมีความสําคัญยังไงนั้นนะคะเดี๋ยวกูจะพาคุณผู้ชมไปพบกับท่านหนึ่งค่ะที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้มากๆค่ะ สบายดีคะ่ะคุณูครับสบายดีค่ะ,ค,ะคือกูนะคะได้ยินเรื่องของภาษาลอยเคราะห์มาค่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจว่าจริงๆแล้วความเป็นมาหรือว่าวิธีการทำเนี่ยมีอะไรบ้างก็เลยอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยอะค่ะครับก็ขอ้ขอสบายดีเนาะวันนี้กับ ได้มาเห็นหูเกี่ยวกับวิธีบรรดาธรรมข้อมูลเชิงฐานนะครับเนาะซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นก็คือการทำภาษาหลายคอและภาษาหลายคอนี้ที่มาก็คือขอมตกรอนคนเชิงฐานที่คนมีความเสื่อเกี่ยวกับวิธีชีวิตข้องคนข้องคนว่าข้องผี่ข้องน้องข้องลูกข้องลานว่าถ้าผู้ห้าผู้ใดมีคอมีคอมีเข็นบ่จบป่วย บอยบอยอุตราว่าเหตุยกกังกระว่าขึ้นต้อการมีการชดลอกห่อถัาะซึ่งการชดลอกห่อที่คนก็เลยเห็ดเป็นผ้าซาเป็นแบบนี้มาครับอันนี้นนคือที่มาคลองคำว่าผ้าซาติลอยคอครับอันนี้คือเป็นที่ทําขึ้นเหมือนกับเป็นกระทงใช่ไหมคะที่เราออเอาไปลอยกระ BR ทงกระทงนี้คือมันแตกต่างจากกระทงะไม่เหมือนลอยกระทงใช่ไหมครับโบแมนนี่คือเขาเรียกว่ากระทงซีแจซึ่งทํามาจาก วัตดุในท้องถิ่นก็คือตอนอ้ตอนต<อ>้น,นกล้วย,วยคือเขาเกินมาก้าบกล้วยเนาะ,ะขั้นตอนแรกก็คือการแหกต้นกล้วยนี่ก่อนแล้วก็กกวกกามามาเปลเป็นสีแจ๋แล้วก็คัดด้วยด้วยไม้อันนี้ใช่ไหมคะทำใ้คัดเปิดไม้คัด บัตรงนี้ปลาเพิ่นกาห้เอาที่ใช้ใบตองนะครับอาจจะเป็นเกลวยส่งกลวยอาจจะมีความสูงประมาณคืบหนึ่งกับสามนิ้วคืบหนึ่งกับสามนิ้วของตัวเจ้าของเองคือกับสามนิ้วซึ่งแต่ละคนนี่จะมีความเคืบใหญ่เคลืบยาวครับบวทอกันเนาะอันนี้อันนี้ก็คือความคลืบคือพวกไป้องมันตรงนี้นะคือพวกไม่กมันบค่ะครับปลาพึ่งเนาะเพิ่งนี่เพิ่นกามาจากขี้พึ่งเนาะเพิ่นกามาเอาใช้ใช้ วัสดุในท้องถิ่นโดยการเอามะละกอ,อ,ะเ,อเอาเพื่อกามันมาแก้เป็นฮุกดอกไม้ใดครับเนาะคือมะละกอเสร็แล้วก็ประจุต้มพึ่งด้วยเซอ๋อก็เหมือนกับอันนี้ก็คือจริงๆเป็นเป็นเหมือนกับดอกไม้ใช่ไหมคะ,ะแต่ว่าเราทํามาจากขี้พึ่งที่เราละลายน้ําแล้วก็ใช้พวกผลไม้เนื้อแข็งแกะสลัดแล้วก็จุ่มแล้วเขาเกาอันพวก,กที่อันซิ่งที่บดีในตัวร่างกายของเขาบว่าจะเป็นเซฟ ผมคือสิ่งของของตัวเราตัดเล็บเล็บนะี้ตัดเล็บมือเล็บนะเล็บมือเ,เ,เล็บเท้ากันเนาะเล็บตีนแต่เป็นมาเล็บตีนเนาะสลากาอาจจะมีข้าวดำข้าวแดงในข้าวข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็คือกากวาดกวาดสิ่งที่ไ่ดีในร่างกายของเขาตั้งแต่หัวจนเท้าคือให้กวาดเอาสิ่งที่ไม่ดีอ,ออกไป,ไปออกไป,ออกไปหมดเลยก็คือคือมีคำว่าเอาออกไปสิ่ง ชิงซัวชิงไลยบนชิ่งบุรีก็ไปเด้อขากลับให้เอกไปเด้อแล้วก็รหักกระไว้ไว้หนึ่งในกระทงนี้แล้วก็เส้นพุ่งหักกับไปไว้ในนี้นี่ก็นักท่องเที่ยวที่มาศึกษามาศึกษาเกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมเมืองเชียงทานกับเพิ่นสามารถที่จะมายเหตุพระซ้าเหรียคนนี้ภายในบัทึงบัทึงซ้ำที่มาทีครับเชื่อแล้วก็หักกระเไปลอยลงในลำคลองครับเพราะจริงๆทำแล้วมันก็ไม่ยากนะคะอย่างกูเนี่ย กูมานั่งแป๊บเดียวเองค่ะมันก็ได้เป็นเป็นชิ้น<จ>เป็นอันขึ้นมาแล้วจะเป็นแงงาเป็นแงงา<ๆ>นคือเจ้าของเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมว่อ,อ,อการที่จะไปลอยนี่ฮาวเวอร์แมนเราไปลอยเมืนเนมันกับฟ้าทูกครัให้ค่าไปเจ้าซ่อเรื่องต่างต่างแต่แต่ต้องมีค่าของตัวเองด้วยนะคะแล้วทีนี้ข้อข้อสำคัญของการไปลอยคลอนนะครับเวลาเราเขาก้าวครับเช่ล้วปั๊บเขาเขาวาลงในน้ำนะ เขาก็วางปั๊บอธิษฐานเรียบร้อยปั๊บที่เขาบอกว่าไม่ให้แต่เขาก็ต้องบต้องหั่นหั่นไปหมอเบิ้งพราะว่าถ้าเขาไปหั่นไปเบิ้งเงินเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่าขอร์น้ำจะทิ้งตามเขามาคือเก่าคือทิ้งก็ทิ้งไปเลยมันมาสิจมมันสิใายไปก็ยังก็แล้วแต่อ่ามันจะให้น้องได้ทันดอกพึ่งใึ่ไหมคะผู้ใด้เห็ดงามก็พูดนันไปซัตนะเพิ่นว่าจะมีทิ้จบผู้งามเพิ่นบอยผู้ได้เห็ดงามช้าน่าก็จะงามนะคะไปค่ะ อ่าแล้วโอโหเห็นไหมงามไหมคะคุณผู้ชม,อ,มอย่างนี้ภาษาเลยเขาต้องพูดว่าย,าาย่างไรจบแท้ๆจบแท้ๆค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภาษาร้อยเคราะห์ของโกูค่าเดี๋ยวก็ จะนําไปลอยนะคะลงแม่น้ำโขงค่ะเพื่อเหมือนกับเป็นการลอยเอาความโชคร้ายความไม่ดีความทุกข์ต่างๆนะคะให้มันลอยไปกับแม่น้ำค่ะไปค่ะ คุณผู้ชมก็คือประเพณีพื้นบ้านของชาวเชียงคานนะคะผาศาสตร์ลอยเคราะห์ค่ะที่ว่ากันว่าทําแล้วนะคะจะทําให้เราเนี่ยสุขก,กายสบายใจค่ะสิ่งอะไรที่ไม่ดีนั้นก็จะลอยไปกับสิ่งที่ไม่ดีนั้นนะคะก็จะลอยไปกับสายน้ําแห่งนี้ล่ะค่ะจะคงเหลือไว้แต่สิ่งดีๆเท่านั้นค่ะแต่ว่าที่สําคัญเลยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องไม่หันหลังกลับไปดูค่ะไม่อย่างนั้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะกลับมาสู่เราอีกค่ะวันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าที่เชียงคานนั้นยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายหลายอย่างให้ค้นหาจริงๆค่ะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะได้ลองมาสัมผัสที่เมืองเชียงคานค่ะว่ายังมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะสําหรับช่องหน้านั้นนะคะคุณผู้ชมก็ยังมีสิ่งน่าสนใจอีกมากมายเหมือนกันค่ะติดตามชมนะคะแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนโชคดีค่ะ